Brookhaven อัปเดตอีกแล้ว วันนี้ Brookhaven อัปเดตเอาใจสาวๆ นั่นก็คืออัปเดตร้านขนมหวาน ซึ่งร้านขนมหวานตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้จากร้านไอศครีมตรงนี้ นี่ร้านไอศครีมตรงนี้นะคะ เมื่อทุกคนเดินเข้ามา มันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้เลย นี่ Party Shop ก็เปลี่ยนเป็นร้านขนมหวานสุดหรูอู้โคตรสวยเลย และการอัปเดตเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ prop นะคะทุกคน prop จะมีอยู่2 prop ก็คือ prop ที่วางได้แล้วก็ prop ที่กินได้ เมื่อเรากดกระเป๋าเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ prop พี่ข้าวหุงจะลองเลือกดูนะคะ นี่ก็คือมี1 2 3 4 5 6 เป็นแผ่นขนมปังคัพเค้กตรงนี้เป็นที่ใส่คัพเค้ก สามารถวางได้ แต่พวกนี้ไม่สามารถวางได้นะคะทุกคน นี่ไม่สามารถวางได้ แต่พวกนี้เป็นของกิน แต่ที่สามารถวางได้นั่นก็คือ ทุกคนจะต้องเลือกตรงนี้ เลือกกระเป๋าตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาตรงที่ขนม นี่ค่ะ นี่สามารถวางตรงนี้ได้ เหมือนกันเดะ และนี้ก็สามารถวางได้นะคะนี่ แต่พี่ข้าวหุงไม่เข้าใจว่าจะเอาอันนี้ออกมาเพื่ออะไร อ๋อ ทุกคนคะ ชั้นวางขนมเนี่ย ตรงนี้สามารถวางได้ แต่ อันแรกตรงนี้เนี่ย ถ้าหากทุกคนอยากเอาขนมมาวางไม่ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าหากทุกคนอยากเอาขนมมาวางเนี่ย ทุกคนจะต้องเลือกชั้นวางขนมอันนี้นะคะและขนมหวานเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะทุกคน ถ้าหากทุกคนอยากแบบเปลี่ยนสีขนมหวานเนี่ยให้ทุกคนเลือกขนมที่ต้องการเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็กดวางลงไป เมื่อเรากดวางแล้วเนี่ยมันจะขึ้นรูปฟันเฟืองตรงซ้ายมือของเรา ให้ทุกคนกดแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยพี่ข้าวหุงขอเลือกเป็นสีแดงแล้วกันนี่ แล้วก็กดวางอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็กดรูปฟันเฟือง แล้วก็เลือกสี นี่ ชิ้นไหนที่ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ เมื่อเรากดเนี่ยจะไม่ขึ้นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ โดนัทน่าจะเปลี่ยนได้นะ เอ๊ะ ชั้นบนกดวางไม่ได้ ไหนลองดูชั้นล่างหน่อยสิ ชั้นล่างวางได้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน ไม่แตกต่าง เอาสีแดงดีกว่า ชั้นบนวางไม่ได้ วางได้อยู่ แต่มันจะวางยากนิดนึงนะคะทุกคน วางยากนิดนึงพี่ข้าวหุงวางยากอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นของเฉพาะของพี่ข้าวหุงหรือว่าน้องๆวางยากเหมือนกันนะ โอเคมาดูร้านว่ามีอะไรบ้าง จากที่ดูภายนอกแล้วเนี่ย ร้านก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ก็เป็นร้านขนมหวานที่ค่อนข้างที่จะหรูหรานิดนึง นิดนึง โต๊ะกินขนม เอาขนมออกมาวางดีกว่า วางยากอีกแล้วค่ะ เอ๊ะวางไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน น่าจะเป็นที่กินอย่างเดียว ถ้าหากทุกคนวางได้ก็ บอกพี่ข้าวหุงด้วยนะ ตรงนี้เป็นถังขยะสินะ โอเค แล้วก็เดินทะลุได้ พี่ข้าวหุงเหยียบเลยเหยียบเลยขนมเนี่ย สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ก็คืออาชีพขายขนมนี่พี่ข้าวหุงได้งานเป็นอาชีพขายขนมแล้วหยุดพักออกจากระบบหยุดพักมีอะไรแตกต่างไหมไม่จำเป็นนะคะกดแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาอันนี้หยุดพัก อันนี้ออกไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยก็เหมือนกับร้านทั่วๆไปนะคะมีท่าทางที่กำลังคิดเงินอยู่ร้านขนมหวานมีนมมีกาแฟแล้วก็มีชาด้วยค่ะทุกคนโหมีหมด กินขนมหวานแล้วก็ต้องมีเครื่องดื่มสินะโอเครายละเอียดของร้านนี้ก็มีเพียงแค่นี้น้องๆบางคนอาจจะมาเล่นกันแล้วพี่ก็คงไม่ได้ดูอะไรมากมายตรงนี้ก็เป็นข้างหลังร้านมาขอดูอันนี้หน่อยว่ามีความลับอะไรไหม มีที่ให้กดหรือเปล่ามีอะไรอยู่ในใต้โต๊ะไหม อันนี้น่าจะเป็นไฟใช่ไหมแผ่นสีน้ำตาลนี่คืออะไรทุกคนเนี่ยแผ่นสีน้ำตาลนี่คืออะไรมีไว้ทำไมเอ๊ะเดี๋ยว น่าจะเป็นไฟนะคะแผ่นอันนี้ก็คือไฟ นี่ค่ะทุกคนไฟ แต่เวลาพี่ข้าวหุงมองจากด้านล่างขึ้นข้างบนเนี่ยไม่มีไฟเลยนะเฮ้ยถือว่าเป็นความลับไหมเนี่ย มีจุดวางไฟด้วยค่ะแต่มองไม่เห็นไฟนี่ไงอันนึงเป็นแท่งไฟนะคะ เนี่ย เป็นแท่งไฟหรือว่ามันต้องมีไฟแต่เขาวางผิดหรือว่าวางไม่ทะลุออกมาต้องรอดูนะคะว่าเขามีการปรับปรุงแล้วก็เอาไฟออกมาข้างนอกหรือเปล่าหรือว่าเขาต้องการให้แบบว่าฝ้าเรืองแสง ผ่านไปแล้วนะคะกับการอัปเดตร้านขนมหวานแล้วก็พวกพ็อปต่างๆพวกนี้แล้วก็วิธีการใช้พ็อปแต่พี่ไม่เข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยเขาให้เอาออกมาถือทำไมเนี่ยให้เอาออกมาถือทำไมเนี่ยแล้วก็วางอะไรไม่ได้ด้วยวางขนมวางสิ่งของอะไรก็ไม่ได้ด้วยค่ะทุกคนโอเคปะ และสิ่งหนึ่งที่พี่ว้าวมากเลยนะคะทุกคนกับการอัปเดตครั้งนี้นั่นก็คือการเพิ่มรถนี่3คันนี้นะคะนี่ โอ้3ล้อ3ล้อ เร็วสุดแล้วเหรอเนี่ย70ตอนแรกมันจะอืดนะคะสตาร์ทออกเครื่องแต่พอวิ่งไปวิ่งมามันเร็วเฉยเลยรถคันนี้เนี่ยสามารถนั่งได้กี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 5คนโห น่าสนุกมากแล้วทำไมรถทุกคันจะต้องมีเด็กนอนตรงนี้ด้วยไม่เข้าใจจริงๆอ่ะหยิบออกมาแล้วก็ทิ้งได้ไหมเด็กคนนี้ฉันไม่ต้องการเลี้ยงไม่มีเด็กแล้วไม่ เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้มันติดรถมาได้ยังไงอะทุกคนพี่ข้าวหุงวางผิดนะตามปกติเนี่ยเพราะไม่สามารถวางบนถนนได้นะคะแต่ทำไมเราวางได้ไม่สามารถใช้งานบนถนนได้แต่นี่มาไง นี่โอ้โคตรรกเลยรถแห่รถแห่รถคันนี้สีแดงนะคะพี่ข้าวหุงจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วกันโอ้ รถขายขนมหวาน ในรูปมีล้อ4ล้อ แต่ความเป็นจริงมีล้อ3ล้อโอเค เอายางลมออกแต่ล้อข้างหลังออกอะข้างหน้าดู โอ้เดินหน้าไม่ได้ซ่อมได้ไหมเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดด โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควัน ไฟ โอเคออกแล้ว จมแมป จมหายไปไหน เรียบร้อยคันนี้เป็นรถส่งสินค้านะคะ ไม่มีอะไรให้ตกแต่งเลย มีแต่สีเปลี่ยนสี มีแต่สีเหมือนกับรถคันนี้ นี่นั่งได้2คนแต่พี่ก็หุงขาสั้นไงมันก็เลยจมดิน แบบนี้แหละมองเห็นทั้งขาทั้งรถคันนี้ก็เหมือนกันนะคะเปลี่ยนสีได้ตรงนี้ทุกคันสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะแล้วอันนี้ล่ะเปลี่ยนสีได้ไหมไม่สามารถเปลี่ยนสีได้มันไม่ใช่รถเนาะ โอเคการอัปเดตของ Brookhaven ก็มีเพียงแค่นี้นะคะเป็นการอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาให้เราเล่นก็คือร้านขนมหวานแล้วก็จักรยานสิ่งที่พี่คิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะเล่นบ่อยนั่นก็คือจักรยานนะคะแต่ร้านขนมเนี่ยน่าจะ ไม่ค่อยมีใครเล่นกันเหมือนกับร้านทั่วๆไปถ้าหากทุกคนชอบพี่ข้าวหุงนะคะกดไลค์กดติดตามพี่ข้าวหุงด้วยนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่ข้าวหุงก็อยู่ห้องวีถ้าหากใครอยากเล่นห้องวีของพี่ข้าวหุงก็เข้ามาได้นะคะพี่ข้าวหุงทิ้งลิงก์ไว้ตามหน้าเพจแล้วก็ YouTube แล้วก็อย่าลืมฝากไปติดตามเพจของพี่ข้าวหุงด้วยนะเพราะว่าพี่ข้าวหุงมีการจัดกิจกรรมแล้วก็พูดคุยกับ FC หรือว่าถ้าหากใครอยากส่งแฟนอาร์ตเนี่ยก็ส่งมาได้ที่เพจ Facebook นะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย